เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านพันเมือง ส่งต่อเรื่องราวสู่พี่สู่น้อง เก็บมาเล่าเอามาฝากกับประวัติบ้านตำนานเมือง ทักทายท่านผู้ชมเราแฟนเพจช่องใบบุญ ชาแนล พบพ้อกันอีกคือเก่าครับ ได้เวลา แกสินำเรื่องราวของชุมชนคนพื้นที่ ในแถบถิ่นดินอีสานเฮานี่แหละครับ มาเว้ามาเล่า สู่ท่านผู้ชม ได้รับได้ฮู้ เกี่ยวกับประวัติความเป็นไปเป็นมาของชุมชนแต่ละหม่องแต่ละพื้นที่ มื้อนี้ นำบริบทบ้านบริบทเมือง นำความเป็นอยู่ของพี่น้องท้องที่อำเภอคำชะอีครับ มาเว้ามาเล่ามาบันทึกเรื่องราว ไว้ใน YouTube อำเภอคำชะอีแต่ก่อนเคยขึ้นอยู่กับจังหวัดนครพนม มีฐานะเป็นอำเภออำเภอหนึ่ง แต่ในปัจจุบันนี่ได้โอนย้ายมาอยู่ใน เขตท้องที่การปกครองของจังหวัดมุกดาหาร จากประวัติความเป็นมาของชาวคำชะอี ก็คือชาวผู้ไทยนะครับที่ได้อพยพ จากทางเมืองวัง ข้ามฝั่งแม่น้ำโขงมา สมทบ กับชาวผู้ไทย เมืองหนองสูงที่ได้อพยพ มาจากเมืองคำอ้อ จากนั้นก็ได้มีการตั้งเมืองหนองสูงขึ้น โดยให้ท้าวศรีน้ำ จากเมืองคำอ้อเป็นเจ้าเมือง ให้เพียเมืองแสนจากเมืองวังที่อยู่บ้านคำชะอีเป็นอุปหาส ให้ท้าวราชอาจ จากเมืองคำอ้อที่อยู่บ้านหนองสูงเป็นราชวงศ์ ให้ท้าวอุปคุต จากเมืองวังที่อยู่บ้านคำชะอีเป็นราชบุตร ตามประวัติศาสตร์นะครับมีหลักฐานที่พ่อเสือถือได้ว่าเมืองนครพนมเป็นเมืองสืบเนื่อง มาจาก นครในอาณาจักรโคตบูรณ์ ซึ่งอยู่บนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง ต่อมาได้ย้ายมาตั้งอยู่บริเวณฝั่งขวา ใน รัชสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรี กับพ่อสิสรุปได้ว่าอำเภอคำชะอีก็เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโคตบูรณ์อันรุ่งเรืองมาแต่ก่อนในอดีต แล้วได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยๆ ตามที่มีบันทึกหลักฐานไว้ ก็คือ เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2484 เพิ่นได้แยกพื้นที่ตำบลคำชะอี ตำบลหนองสูง ตำบลบันส่ง ตำบลบันคอ ตำบลบันเล่า ตำบลหนองเอียน อำเภอมุกดาหาร มา ตั้งเป็นกิ่งอำเภอคำชะอี และให้ขึ้นอยู่ในการ กำกับดูแลของอำเภอมุกดาหาร ต่อมาวันที่ 29 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2492 เพิ่นก็ได้ย้ายที่ว่าการอำเภอคำชะอี จากตำบล คำชะอีนี่ ไปตั้งที่บ้านน้ำเทียง ตำบลบ้านโสง ซึ่งอยู่ในพื้นที่ เขตอำเภอเดียวกัน วันที่ 5 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2499 ได้มีการยกฐานะจากกิ่งอำเภอคำชะอี ขึ้นเป็นอำเภอคำชะอี คำชะอีตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของจังหวัดมุกดาหาร มีอาณาเขตพื้นที่ติดกับอำเภอข้างเคียง ก็คือฝั่งด้านทิศเหนือติดกับอำเภอดงหลวง ฝั่งด้านทิศตะวันออกติดกับอำเภอเมืองมุกดาหาร ฝั่งด้านทิศใต้ ติดกับอำเภอหนองสูง ด้านทิศตะวันตกติดกับอำเภอกุชินารายณ์แล้วก็อำเภอเขาวง พื้นที่ในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์ คำชะอีแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็น9ตำบล มีทั้งหมด 88 หมู่บ้าน คือตำบลบ้านทรงมี7หมู่บ้านตำบลคำชะอีมี14หมู่บ้าน ตำบลหนองเอียนมี10หมู่บ้าน ตำบลบ้านค้อมี11หมู่บ้าน ตำบลบ้านเหล่ามี11หมู่บ้าน ตำบลโพนงามมี10หมู่บ้าน ตำบล เหล่าสางทอมี7หมู่บ้าน ตำบลคำบกมี6หมู่บ้าน ตำบลน้ำเทียงมี12หมู่บ้าน จากประวัติความเป็นไปเป็นมานะครับของชื่อบ้านนามเมือง ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นได้เว้าต่อๆกันมา ว่า มีที่มาที่ไปพอเชื่อถือได้อยู่2กรณีก็คือ กรณีแรก เพิ่นว่า ด้านทิศเหนือของหมู่บ้าน คำชะอีในปัจจุบันเนี่ยครับ เป็นบริเวณพื้นที่ป่า ชาวบ้านโดย ทั่วๆไปเอิ้น ด้านตึง เดิมนั่นเป็นป่าทึบนะครับมีหนองน้ำ เป็นหนองน้ำที่เกิดจากน้ำค่ำ ซึ่งมีการ ไหลซับลิ่นอยู่ตลอดปี จนกลายเป็นหนองน้ำไหลลงสู่ที่ลุ่มทางด้านทิศตะวันออก ของหมู่บ้าน แล้วก็ในป่าทึบหม่องนี้นะครับก็ยังมี แมงอีนี่ครับซึ่งโตน้อยๆคล้ายๆจักจั่นนั่นแหละครับห้องอยู่เต็มมากมายก่ายกองล่ะครับ แล้วก็ แมงอีหมู่นี้นะครับก็ได้ มาตายร่วมกันในบริเวณหนองน้ำเป็นจำนวนมากมายนะครับชาวบ้านก็จังเอิ้น บริเวณดังกล่าวนี่ครับว่า บ้านคำแมงอี หรือว่าบ้านคำแมงอี จากนั้นก็ได้กลายมาเป็นชื่อหมู่บ้าน แล้วก็บริเวณ ด่านตึงก็ยังปรากฏอยู่ทุกมื้อนี้ซึ่งอยู่ทางด้านทิศเหนือ ด้านขวามือนะครับทางเข้าหมู่บ้านคำชะอี กรณีที่สองเพิ่นกล่าวไว้ว่าหมู่บ้านคำชะอี มีต้นไม้อยู่ชนิดหนึ่งเอิ้นต้นคำชะอีครับ เป็นต้นไม้ที่มีดอกสีเหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอม เปลือกก็หอมแก่นก็หอมครับคือหอมไปหมดทุกส่วนของต้นไม้ชนิดนี้ครับ ชาวบ้านเพิ่นนิยมเอาไปย้อมผ้าเฮ็ดให้มีกลิ่นหอม ต้นไม้ประเภทนี้ เป็นไม้ที่หายากแล้วก็ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว ชาวบ้านเพิ่นก็จังได้นำเอาชื่อต้นไม้ชนิดนี้ล่ะครับ มาตั้งเป็นชื่อหมู่บ้านชื่อชุมชนสืบมาจนทุกมื้อนี้ กองโบราณวัฒนธรรมลือเรื่อง เมืองขุนเขา สาวผู้ไทยคำชะอี ครับคำขวัญของพี่น้องชาวอำเภอคำชะอี ได้นำพาท่านผู้ชมมาเลาะ ชมบ้านชมเมือง มาทราบเรื่องความเป็นไปเป็นมาของ ชุมชนเพิ่นแล้วกะ สิได้เดินทางต่อครับไว้พบไปพ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงอกแรงใจในการบันทึกเรื่องเล่าของชุมชนคนอีสานเฮาไว้ใน ช่อง YouTube พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ